ก็เป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในวันกองทัพบกนะก็มีผู้บังคับบัญชาชั้นสูงร่วมพิธีพร้อมเพรียงกัน เป็นการทำบุญเนื่องในวันกองทัพบกช่วงเช้า นะครับ นี่แล้วก็ช่วงบ่ายก็คือพิธีสำคัญเมื่อสักครู่นี้ฮะ สวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพล นะฮะ แล้วพูดถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ คุณปัณพัฒน์คำหนึ่ง ก็ได้ให้เกร็ดข้อมูลนะ โดยให้ข้อมูลผ่านหน้า Facebook นี่คือภาพที่คุณปัณพัฒน์ ได้มีการโพสต์ แล้วก็ให้เกร็ดข้อมูลว่าทุกท่านทราบไหมครับ ว่าพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาพระองค์เดียว ที่เคยเสด็จยกทัพไปถึงกรุงหงสาวดี คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวของไทยที่เคยบุกไปถึงเมืองหลวงของพม่า
ค่ะ
นะคือคุณปัณพัฒน์เนี่ย เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องพม่า นะแล้วก็นำทัวร์ไปพม่าบ่อย
อืม
ก่อนหน้านี้คุณปัณพัฒน์เนี่ยเคยให้เกร็ดข้อมูลนะครับ คือเรารับรู้เรื่องสมเด็จพระนเรศวรแล้วเราก็รับรู้เรื่องพระสุพรรณกัลยา
ค่ะ
แต่ประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับพระสุพรรณกัลยาเนี่ยค่อนข้างน้อย บางส่วนนี่มันกลายเป็นตำนานปรัมปรา คุณปณพัฒน์เนี่ยได้เคยโพสต์เนี่ยดูภาพทีละภาพเมื่อสักครู่นะฮะ เรื่องของพระสุพรรณกัลยาเป็นเรื่องราวที่นักประวัติศาสตร์สายมูกล่าวถึงเยอะมาก ไม่ว่าจะนั่งสมาธิฝันถึงหรือสัมผัสด้วยญาณวิเศษอันใดก็ตาม แต่เท็จจริงประการใดก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เพราะยังไม่มีประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีมาอ้างอิงใดๆ ด้วย พระเจ้านายสตรีจากอยุธยานั้น ถูกเชิญไปหงสาวดีก็มีหลายองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระเทพกษัตรีพระราชธิดาของพระมหาจักรพรรดิ หรือแม้แต่พระราชธิดาของสมเด็จ พระมหิทราธิราชเองก็มี เรื่องราวของพระสุพรรณกัลยาผ่านมายาวนานถึง450 ปีคือนับถึงปัจจุบันฮะ ยากมากที่จะพิสูจน์ว่าเท็จหรือจริง ทางฝั่งพม่าเองก็ไม่ได้ระบุแน่ชัด และภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือภาพที่คุณปณพัฒน์เนี่ยนำเสนอฮะ โดยระบุว่านี่คือสถานที่เก็บพระอัฐิพระสุพรรณกัลยาครับณวัด ใจ กะเลาะนะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองย่างกุ้งเมียนมา
อืม ค่ะ
นะถ้าใครไปเส้นทางย่างกุ้งหงสาวดีก็มักจะแวะไปไหว้กันเยอะมาก ก็เพราะว่ามีความเชื่อว่าสถานที่นี้ คือที่บรรจุพระอัฐิของพระสุพรรณกัลยา
อ๋อ
ท่านผู้ชมที่ทราบประวัติศาสตร์ก็คงจะนึกออกนะหรือเคยดูหนัง สมเด็จพระนเรศวรตำนานสมเด็จพระนเรศวรที่ผู้พันเบิร์ดเล่นน่ะ
ค่ะ
พระสุพรรณนี่ก็คือยอมเป็นองค์ประกัน
ใช่
นะแล้วก็ไม่กลับมาเพื่อให้พระนเรศเนี่ยเดินทางกลับมาได้นะ แต่หลังจากนั้นประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับพระสุพรรณเนี่ยก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะบางส่วนก็เติมเต็มด้วยเรื่องเล่าปรัมปรา
อืม
นะแม้แต่เรื่องนี้ก็ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ยืนยันแน่ชัดฮะแต่ว่า มีวัดนะที่ระบุว่าเป็นที่บรรจุอัฐิของพระสุพรรณกัลยา
วัดใจกะเลาะ
นะก็มีคนไปกราบไหว้เยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาพนี้ฮะเดี๋ยวดูเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะ คือเราก็ไม่เคยไปนะ
อา
แต่ว่าคุณปัณพัฒน์เนี่ยท่านเคยไปแล้วท่านก็เล่าว่าเนี่ย นะก็มีความเชื่อกันแบบนี้
ที่เมียนมานะคะ
ที่เมียนมาครับนะแล้วความสัมพันธ์ไทยกับเมียนมาเนี่ย แม้ว่าจะมีข่าวว่ามีการสู้รบกันภายในเมียนมาแต่มันไม่ได้อันตรายตลอดทั้งชายแดนนะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังไปเที่ยวเมียนมาได้ฮะ คุณปัณพัฒน์เนี่ยโพสต์คลิปนี้แล้วบอกว่าเที่ยวเมียนมาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด
นี่คือ
ตามข่าวที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมันต้องเข้าใจสถานการณ์ของเขาว่าพื้นที่ไหนที่มันมีการสู้รบ
ตอนนี้
มันไม่ใช่ทุกที่
มานะ
แล้วแกก็โพสต์ภาพนี้
ที่
นะพระธาตุอินแขวนนะ
ประมาณ 6 โมง
ก็ยังไปเที่ยวได้
แล้วก็
สวยมาก
จริงๆแล้วตอนนี้พม่าเที่ยวได้ปกติ
เนี่ยฮะ คือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีอะไรดีๆเยอะ
การ
ค่ะ
นะฮะแต่เพียงประวัติศาสตร์มันเป็นประวัติศาสตร์สู้รบ
มีปัญหา
อืม
ระหว่างไทยกับเมียนมาก็เลยเป็น ศัตรูกันมาในครั้งประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะแล้วก็ปัจจุบันเวลาแข่งฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะแพ้ชาติไหนก็แพ้ได้แต่เราเนี่ยแพ้เพื่อนบ้านไม่ได้เด็ดขาด
เราต้องชนะ
เราต้องชนะ นะ
<chuckles>
นี่เราพูดถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์นะในยุคสมัยปัจจุบันสถาบันพระมหากษัตริย์เองก็มีการปรับตัว
ค่ะ
นะอย่างเช่นขบวนเสด็จนะมีการปรับเปลี่ยนไปเยอะมากครับแล้วนี่คือคลิปที่ชาวโซเชียลเนี่ยได้มีการแชร์กันนะครับ